สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง King Moter ช่องที่พาทุกคนไปสัมผัสกับเทคโนโลยียานยนต์แห่งอนาคต ทั้งบนถนนใต้ทะเลและบนท้องฟ้าวันนี้เราจะพาทุกคนขึ้นสู่ระดับความเร็วและพลังที่สูงสุดของเทคโนโลยีการบิน กับสุดยอดเครื่องบินขับไล่แห่งอนาคต Fighter Jet 2026 ผลลัพธ์ขององค์การพัฒนาทางวิศวกรรมและนวัตกรรมด้านการทหารที่ล้ำสมัยที่สุดเท่าที่เคยมีมา เครื่องบินขับไล่รุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นผู้นำในสมรภูมิอากาศแห่งศตวรรษใหม่ ทั้งในด้านความเร็วความคล่องตัวการพรางตัวและระบบอาวุธอัจฉริยะที่ถูกผสานเข้ากับปัญญาประดิษฐ์ขั้นสูง Fighter Jet 2026 ถูกสร้างขึ้นภายใต้แนวคิดการออกแบบแบบ Next Generation Steel ที่ใช้วัสดุนาโนคอมโพสิตเพื่อช่วยลดการสะท้อนของคลื่นเรดาร์ ตัวเครื่องมีน้ำหนักเบาแต่แข็งแกร่งเป็นพิเศษ ทำให้สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องตัวและเงียบสงัดกว่ารุ่นก่อนก่อนระบบอากาศพลศาสตร์ถูกปรับให้เหมาะสมที่สุดเพื่อให้ต้านลมได้น้อยที่สุด และยังคงเสถียรแม้จะทำความเร็วสูงถึงระดับแมค 3 ซึ่งถือว่าเร็วกว่าเสียงถึง 3 เท่า การออกแบบปีกและหางถูกปรับให้สามารถเปลี่ยนรูปได้อัตโนมัติตามลักษณะของภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นการสู้รบในระยะประชิดหรือการรบทางอากาศระยะไกล ในส่วนของเครื่องยนต์ Fighter Jet 2026 ใช้เทคโนโลยีเทอร์โบแฟนรุ่นใหม่ที่พัฒนาโดยระบบไฮบริดไฟฟ้า ทำให้มีพลังขับสูงแต่ประหยัดพลังงานมากขึ้น การเผาไหม้มีประสิทธิภาพสูงและปล่อยมลพิษน้อยกว่าเครื่องยนต์เจ็ตรุ่นก่อนหลายเท่า ระบบควบคุมการบินใช้ AI แบบ Deep Learning ที่สามารถคาดคะเนการเคลื่อนไหวของศัตรูและปรับเปลี่ยนเส้นทางการบินได้เองในเสี้ยววินาที นักบินเพียงแค่กำหนดเป้าหมายและควบคุมผ่านอินเทอร์เฟซอัจฉริยะที่ตอบสนองทันทีผ่านเซ็นเซอร์สัมผัสและระบบเสียง ห้องนักบินของ Fighter Jet 2026 เป็นหนึ่งในจุดเด่นที่น่าทึ่งที่สุด ภายในถูกออกแบบอย่างล้ำสมัยราวกับห้องควบคุมยานอวกาศ พื้นผิวทุกจุดเป็นจอภาพแบบโฮโลกราฟิกที่สามารถแสดงข้อมูลแบบ 3 มิติทั้งเส้นทางการบินแผนที่เรดาร์และสถานะของระบบอาวุธนักบินสามารถใช้ท่าทางมือเพื่อควบคุมหรือซูมเข้าออกในหน้าจอได้ทันที เก้าอี้นักบินออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ รองรับแรง G สูงสุดได้ถึง 12G โดยไม่ทำให้ร่างกายเกิดแรงกดเกินค่ามาตรฐานที่ปลอดภัย ระบบอาวุธของ Fighter Jet 2026 ถือว่าเป็นหัวใจหลักของความเหนือชั้นในการรบ อาวุธหลักคือขีปนาวุธนำวิถีความเร็วสูงที่สามารถโจมตีเป้าหมายได้ทั้งในอากาศและบนพื้นดินในระยะกว่า 200 กิโลเมตร พร้อมระบบล็อกเป้าด้วย AI ที่สามารถตรวจจับวัตถุได้แม้ในสภาพอากาศที่เลวร้ายหรือกลางคืน นอกจากนี้ยังมีระบบเลเซอร์พลังงานสูงที่ใช้สำหรับทำลายโดรนหรือขีปนาวุธของศัตรูในระยะใกล้ ระบบป้องกันตัวเองของเครื่องบินก็ไม่ธรรมดา เพราะสามารถปล่อยสัญญาณรบกวนเรดาร์และใช้สนามแม่เหล็กในการเบี่ยงทิศทางของขีปนาวุธศัตรูได้แบบอัตโนมัติ ในด้านเทคโนโลยีการสื่อสาร Fighter Jet 2026 เชื่อมต่อเข้ากับเครือข่ายการรบแบบ Global Combat Network ที่ช่วยให้นักบินสามารถรับข้อมูลจากดาวเทียมหรือเครื่องบินลำอื่นได้แบบเรียลไทม์ สามารถสื่อสารกับฐานทัพหรือหน่วยรบภาคพื้นดินได้ โดยไม่ต้องผ่านระบบสัญญาณกลาง ทำให้การตอบสนองและการวางแผนยุทธวิธีเป็นไปอย่างแม่นยำและรวดเร็ว นอกจากนี้ Fighter Jet 2026 ยังมีโหมดการบินอัตโนมัติเต็มรูปแบบ นักบินสามารถปล่อยให้ระบบ AI ควบคุมเครื่องทั้งหมดได้ในระหว่างปฏิบัติภารกิจยาวนาน หรือแม้แต่ในกรณีฉุกเฉินที่นักบินหมดสติ ระบบจะสามารถนำเครื่องบินกลับฐานได้เองอย่างปลอดภัย ระบบรักษาความปลอดภัยภายในยังมีเทคโนโลยีสแกนม่านตาแอร์ละลายนิ้วมือ เพื่อป้องกันการใช้งานโดยไม่ได้รับอนุญาต ในด้านการดีไซน์ Fighter Jet 2026 มีรูปลักษณ์ดุดันแต่สง่างามตัวเครื่องใช้โทนสีเทาเข้มผสมกับเส้นลายไฟฟ้าสีน้ำเงินที่เรืองแสงในยามค่ำคืน ทำให้ดูเหมือนยานรบจากโลกอนาคต เส้นสาย